จนกระทั่งมาเห็นคนข้างๆผมเนี่ย
นะคะก็เป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วย
เป็นภาคราชการนะครับ เอกชนแล้วก็ภาคสังคม
ต่อยอดเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกนะคะ
เพื่อเรื่องของการพัฒนาเรื่อง creative space เรื่องการ เรื่องกิจกรรมแม้กระทั่งศิลปินพ่อเพลงแม่เพลงอย่างสุพรรณโซที่ผู้จัดการปตทดร.สุนทรชัยก็ดีเขาก็มองเห็นว่า
เนี่ยงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ดีมากนะคะแล้วก็
มา taste อาหารถิ่นที่สุพรรณบุรีมา
แล้วกลายมาเป็นพระเอกนาฏราช พันธุ์ต่างๆที่ท่านการุณดูแลอยู่นี้ได้เกิดผนวกขึ้นมา
รวมนักเรียนนักศึกษามาอบรมศิลปะพื้นบ้านเช่นพิณแซวเวลานี้มีงาน
ที่เราควรจะภาคภูมิใจที่เรามีศิลปินมากมายเหลือเกินที่เป็นศิลปินที่มาจากบ้านเรามากนะครับแล้วก็เพลงลูกทุ่ง ซึ่ง เพลงชิงทุนซึ่ง เราอาจจะมีน้องต้นข้าวทั้งคนสุพรรณบุรีแล้วก็คนทั่วประเทศครับมาร่วมงานตั้งแต่วันที่
อยากจะเจอทุกๆเวลา
ขอบคุณกับโชว์ที่เปิดของเราด้วยค่ะ
สุขี ทุกวี่วัน หลากหลายเรื่องราวหลากหลายชาติพันธุ์ คำว่าเมืองดนตรี สุพรรณบุรี เมืองแห่งความสุขสบาย เจ็ดศิลปิน แห่งชาติประกาศก้องไกล ให้โลกรู้ได้ความเป็นไทย เฟื่องฟุ้ง
สุพรรณบุรีเราพร้อมเป็นเจ้าภาพเมืองเหน่อเฟสติวัล 2568 นะครับซึ่งเป็น เมืองเครือข่ายสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโกหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็พี่น้องทั่วโลกนะครับมาเที่ยวที่สุพรรณบุรีนอกจากมีงานด้านดนตรีแล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับด้านประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่ อำเภออู่ทองนะครับก็คืออาณาจักรทวารวดีที่สุพรรณบุรีเป็นเมืองสุพรรณภูมินะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดป่าเลไลนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมแล้วก็คนสุพรรณบุรีพร้อมเป็นเจ้าภาพ
ทั้ง 5 คืนพบกับดนตรี 5 สายทานนะคะ ได้ทุกวันแล้วก็จะมีการประกวดในแต่ละคืน การประกวดเงาเสียงของศิลปินที่มีชื่อเสียงของสุพรรณบุรี
โอ้ภูมิใจมากๆครับที่สุพรรณบุรีบ้านเราได้เป็น เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านยูเนสโกของยูเนสโกนะครับก็จะบอกว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วเราเองก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความรักในการร้องเพลงลูกทุ่งนะฮะแล้วก็จะมีนี่แหละครับต้นแบบมีแบบอย่างเป็น คุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับคุณพ่อสายันสัญญาคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญนะครับแล้วก็หลายๆคนที่เป็นสายเลือดสุพรรณเนาะก็อยากจะบอกเยาวชนรุ่นหลังนะครับที่เติบโตมาไม่ว่าจะเป็นคนสุพรรณบุรีหรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับอยากให้ทุกคนได้ช่วยกันรักษา วัฒนธรรมของบ้านเราไว้โดยเฉพาะบ้านเราสุพรรณบุรีเนี่ยมีบทเพลงที่เป็นรากฐานที่สำคัญแล้วก็มั่นคงมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับผมว่าจะเป็นเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตนะครับแล้วก็เพลงร่วมสมัยด้วยนะฮะยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันอนุรักษ์ครับอย่างวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอคุณแม่ซึ่งเป็นน้องของคุณแม่ขวัญจิตนะครับแล้วก็กลัวว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเพลงอีแซวเพลงฉ่อยหายไปเนี่ยโอ้โหเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆของคนสุพรรณ